สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับกะมาทงไฮ่ทงนาเนาะครับ มาอัปเดตธรรมชาติอยู่หน้าเทิงเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มื้อนี้อูนำไชยกะสิมานำเสนอแนวทางตัวเลขของแม่ FC ใจดีเนาะครับเพิ่นส่งแนวทางตัวเลข อาจารย์แจงค่อยกับแม่นางบัวประกบล่างให้อูนำไชยเด้อครับ เพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องเด้อครับ ส่วนอาจารย์แจ้งค่อยเนาะครับผมก็บ่เคยได้ตามเพิ่นเด้อครับ แต่ว่าแม่ FC เพิ่นก็ไปจับคู่มาให้อูนำไชยเด้อครับ สามคู่เด้อครับท่านผู้ชมเป็น2ตัวล่างครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แล้วก็จะมีแจ้งข่าว แอดเพ็ญเข้ามาอีกเด้อครับท่านผู้ชม คือว่ามื้อวานอูนำไชยก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทางช่องทุกท่านเด้อครับ คือว่าเพิ่นมาปุ๊บผมก็รีบลงปั๊บให้ท่านผู้ชมเด้อครับท่านผู้ชม อูนำไชยก็ บ่ได้รอจังหวะอีกจังหวะหนึ่งเนาะครับเพิ่นสิส่งมาอีก ที่แท้เป็นใบ ของงวดตั้งแต่ก่อนๆพุ่นนะครับเป็นใบปลอมส่งหลอกมาเนาะครับท่านผู้ชมแม่ FC ก็ปวดหัวหนักคือกันครับบ่รู้จักส่งมาจั่งใดครับผมแม่เพิ่นว่าก็ เอาใบใหม่ก็ได้ บ่เป็นหยังขอโทษพ่อแม่ FC ทุกท่านเด้อครับผมนี่แหละครับ อูนำไชยก็เขียนมาเรียบร้อยเด้อครับงวดใหม่ของเพิ่นครับ แต่ก็จะเสียดายอยู่เด้อครับท่านผู้ชม หันลงฉบับจริงตั้งแต่มื้อวานก็คงสิ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คงจะไปเลือกซื้อลอตเตอรี่หมดแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเอาบ่เป็นหยังครับขอโทษขออภัย FC ทางช่องทุกท่านครับ เอา มาเบิ่งบรรยากาศก่อนครับท่านผู้ชม เต็มเลยครับท่านผู้ชมหนองน้ำครับ ล้นขึ้นมาครับท่านผู้ชมเลิกขนาดครับตั้งแต่อูนำไชยมาสาปลาบ่ทันมีน้ำเนาะครับ ฝนตกเมื่อคืนประมาณ เที่ยงคืนครับท่านผู้ชม เที่ยงคืนจนว่าฮอด6 โมงเช้าครับ หมดคืนเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ฝนตกหนักขนาดครับ ทางนี้ก็จะเป็นไร่นาเด้อครับหว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว บ่รู้ว่าสิ อยู่ หรือสิยังเนาะครับท่านผู้ชมข้าวก็ได้ครับ พู้นนะครับ หน้าบ้านนั่งคักครับท่านผู้ชม น้ำท่วมข้าวคือกันครับ อันนี้หน้าเทิงพาท่านผู้ชมมาเบิ่งก่อนเนาะครับคืออูนำไชยมา อัดคลิปไปเรื่อยครับ สาแต่ละสา อยู่ หน้าแต่ละคนเนาะครับ เต็มหมดเลยครับท่านผู้ชมน้ำล้นเลยครับ เต็มสระหมดเลยครับ เลี้ยวไปปานดำนาหมดแล้วครับท่านผู้ชม เขาบ่เกิดก็สิได้ดำตัวครับบาดนี้ นี่แหละครับหน้าเทิงครับผม บรรยากาศ ดีขนาดครับท่านผู้ชม ฝนตกหมดคืนเลยครับเย็นดีครับผม บ่ต้องเปิดพัดลมเลยครับ พุ่นนะครับ จักหน่อยก็สิตกอีกอยู่เด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งแต่ฟ้าโลดครับ ปีนี้ฝนดีอีหลีครับท่านผู้ชม เดือน 5 ครับ เดือน 5 หน้าแล้งฝนแฮงขนาดครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ น้ำสิท่วมหมดแล้วครับท่านผู้ชม เอา นี่แหละครับ อัปเดตชีวิตธรรมชาติให้ท่านผู้ชมทางช่องเบิ่งพร้อมๆ กันเนาะครับ เป็นจั่งใดครับ มื้อคืนบ้าน FC แต่ละท่านเนาะครับ ฝนตกกันบ่ครับ อยู่ทางบ้านอู๋นำไชยอุดรเนาะครับ ไชยวานนี่แหละครับ ตกหนักเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ นี่แหละครับ น้ำจนล้นสาออกมาเลยครับท่านผู้ชม พุ้นนะครับ ทางพุ้นครับ อู๋นำไชยจะพาไปย่างเบิ่งก่อนเด้อครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้ก็มาพร้อมเลขแม่ FC ใจดีเพิ่นส่งอาจารย์แก่งคอยแล้วก็แม่น้องบัวประกบใส่กันเนาะครับ เพราะว่าเลขเด่นแม่น้องบัวเพิ่นเดินดีเนาะครับท่านผู้ชม เลยอยากมาจับใส่กับอาจารย์แก่งคอยครับ นี่แหละครับ กับแจ้งข่าวแอดเพ็ญใหม่เด้อครับผมท่านผู้ชม นี่แหละครับ น้ำจากไฮ่นาเด้อครับท่านผู้ชม พ่อน้องแบงค์กับให้มันไหลออกเข้ามาสานี่แหละครับ เพราะว่าย้านข้าวเน่าหมดเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ข้าวก็มีเกิดแหน่แล้วเด้อครับ ไฮ่ใหญ่นี่ครับ มีเป็นฮูปเขียวๆ แหน่แล้วครับ แต่ว่าน้ำยังท่วมมันอยู่ครับท่านผู้ชม เอา เป็นจั่งใดก็รอลุ้นกันครับ ไหลลงมาสาตลอดเด้อครับท่านผู้ชม น้ำครับ มันเลยเต็มแบบนี้ครับ ลึกขนาดครับท่านผู้ชม พุ้นนะครับ เถียงนา สาอ้อมเถียงนาเลยครับ บรรยากาศดีขนาดครับท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขแอดเพ็ญกับแม่น้องบัวแล้วก็อาจารย์แก่งคอยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชม ก่อนหวยออกด่วนๆ ครับ แนวทางตัวเลขครับท่านผู้ชม 16 พฤษภาคม 2568 เนาะครับ หรือว่ามื้อนี้ครับท่านผู้ชม เอาฝากติดตามด่วนๆ เด้อครับ ตัวเลขอยู่ข้างหน้านี้เด้อครับท่านผู้ชม จะเป็นอาจารย์แก่งคอยกับแม่น้องบัวเด้อครับ แม่ FC ประกบมาให้เรียบร้อยแล้วครับ อู๋นำไชยก็ลงเบอร์โทรกับที่เซียนที่เพิ่นอยากให้ตัวเลขเนาะครับ ไว้หน้าจอแล้วเด้อครับท่านผู้ชม กับสั่งซื้อครีมเนาะครับ เพิ่นก็ได้ส่งแนวทางตัวเลขมาให้อู๋นำไชยด้วยเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เพิ่นแอด ID ไลน์ส่งมาให้ครับ เพิ่นประกบให้ได้สามตัวล่างเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ สามคู่ครับท่านผู้ชม สองตัวล่างครับ มี 15 17 91 ครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆ จากแม่ FC ใจดีครับผม นี่แหละครับ ตามด่วนๆ ครับผม ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านเด้อครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขอะเพิ่นก็มีที่เด็ดเนาะครับ จากแม่น้องบัวที่อู๋นำไชยลงไปที่เรียบร้อยเนาะครับ เพิ่นก็เป็นแฟนคลับหรือว่า FC แม่น้ำเชียร์พร้อมเนาะครับ ทางแม่ FC แม่น้ำเชียร์เพิ่นก็ลงอาจารย์แก่งคอยเนาะครับ เพิ่นก็สิไปจับเลขเด่นอาจารย์แก่งคอยมาประกบกับแม่น้องบัวนะครับ เพราะว่าแม่น้องบัวก็เข้ามาติดๆ นะครับ สำหรับเลขเด่นเนาะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชม บ่เป็นหยังครับ เลขเด่นยังมีเข้าตรงๆ ให้ท่านผู้ชมอยู่เด้อครับผม เอา นี่แหละครับ เห็นกันชัดๆ แล้วเนาะครับท่านผู้ชม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้เลยครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดครับผม สองตัวล่าง 15 17 91 ครับ เอามาเบิ่งทางแอดเพ็ญนะครับท่านผู้ชม มื้อวานผมลงฉบับที่มันบ่จริงเนาะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ฉบับจริงครับ 10 หน่วยบนครับผม แอดเพ็ญ 16 พฤษภาคม 2568 ครับ งวดว่าหั้นก็เข้า 8 ด้วยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ สำหรับแอดเพ็ญนะครับท่านผู้ชม 10 หน่วยบน มื้อวานเป็นฉบับเก่านะครับท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้บอกเนาะครับ เพราะว่าใน FC ก็ปวดหัวหนักคือกันครับ ส่งมาปุ๊บ เพิ่นก็ส่งให้อูปั๊บเลยครับ ผมก็รีบลงให้ท่านผู้ชมด่วนๆ เลยครับ เอา ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย FC นะครับ ผมก็เข้าใจทุกท่านอยู่นะครับ เพราะว่าเลขก็สิออกแล้วเนาะครับ ท่านผู้ชมก็คงสิไปจับเลือกซื้อไปที่เรียบร้อยเนาะครับ ลอตเตอรี่จั่งซี้เนาะครับท่านผู้ชม เอาเป็นหยังครับผม ตามกันต่อใหม่ครับ นี่แหละครับ เอาเบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อครับผม เอาท้ายคลิปนี้ครับ ก็มีแนวทางสองตัวล่างแล้วก็ 10 หน่วยบนนะครับท่านผู้ชม แต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะครับ ประกบให้พร้อมเนาะครับ แม่ FC ใจดี ก็เป็นอาจารย์แก่งคอยกับแม่น้องบัวประกบกันเนาะครับ สำหรับข่าวแจ้งข่าวพิเศษก็สิเป็น 10 หน่วยบนแอดเพ็ญนะครับ ที่เพิ่นให้ฉบับจริงมาครับ ท้ายคลิปนี้อู๋นำไชยครับ ก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีที่ส่งแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านเด้อครับ เจริญรุ่งเรือง มีความสุขความเจริญครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ